นั่นก็คือการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อที่ประชุมสภาเป็นวันที่สองแล้ว และเมื่อวานนี้เอาเรื่องของเมื่อวานนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าวันนี้ในเวลานี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างการแถลงอยู่นะครับก็เป็นบรรยากาศที่
ค่ะ
เรียกว่า แซ่บๆอยู่เหมือนกันนะ เพื่อไทยกับก้าวไกลเขาซัดกัน โดยเฉพาะเมื่อไหร่ที่คุณวิโรจน์เนี่ยลุกขึ้นมาเนี่ย โอ้โหสนุกนะฮะ เอาเรื่องเมื่อวานก่อนก็แล้วกัน เพราะว่านี่ก็เป็นเรื่องที่หลายคนบอกว่าอยากจะฟังซิว่าที่ขุนคลังเงาปากแจ๋ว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 เหมาะจริงๆกับบทบาทเธอเนี่ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะ เธอจะอภิปราย เรื่องของการที่เขาแถลงเนี่ย มันก็ไม่เท่าไหร่
ครับ
นะ แต่สิ่งที่เธอพลาดอย่างแรงข้อที่หนึ่ง ทำไมเธอต้องเอาการแถลงของรัฐบาลนี้ไปเปรียบเทียบกับการแถลงของพลเอกประยุทธ์
ครับ
ฮะมันเพื่ออะไร
อืม
พลเอกประยุทธ์เขาเกี่ยวอะไรด้วย
อืม
นะคะเอาไปเปรียบเทียบแล้วบอกว่าพอกัน
ก็มันผูกอาจจะผูกพันกันเชื่อมโยงถึงกันไง
แต่มันไม่ใช่เรื่อง
อ่า
อ่าประการที่สอง เธอเป็นครูบาอาจารย์อะไรเหรอเธอไม่ให้คะแนน ฮะ ประเด็นไหนที่มันเหมาะมันสมก็ปล่อยไปประเด็นไหนไม่เหมาะไม่สมจะท้วงจะติงอะไรก็ว่าไปไปให้คะแนนทำไม
ครับ
นะ แล้วถ้าเกิดว่าคนให้คะแนนเธอบ้างล่ะ
อืม
พูดปั๊บหุ้นแดงทั้งกระดานเงี้ยให้ให้ให้คะแนนเท่าไหร่ดีอะ
อ่ะอย่างประเด็นเรื่องรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายนี่ไม่รู้ว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของพรรคก้าวไกลหรือเปล่าเขาเกิดมาเพื่อฟาดนี่หลายคนก็บอกว่าเนี่ย ด้อมส้มบอกว่าเกิดมาเพื่อฟาดจริงๆสายสีเขียวยังใช้หนี้ไม่หมดเลยนะแต่จะปรับลด <coughs> ให้เหลือ ยี่สิบ บาทแล้ว
คือจริงๆเรื่องนี้นะพี่จะบอกให้
ว้าวไหม
ถ้าหากว่าเราไม่มีอคติกับพรรคก้าวไกล เธอเล่นถูกประเด็น ไอ้ประเด็นที่ว่าไอ้ราคารถไฟฟ้าเนี่ย พูดกันจัง
ใช่
นะชัชชาติสามสิบ
อ่าอันนี้ให้ยี่สิบ
ใช่ไหม อ่า แล้วทำได้กันไหม จำได้ป่ะเมื่อเร็วๆนี้เองคุณสุริยะบอกว่า ต้องไปพิจารณาก่อนปรากฏว่าทางพรรคคงจะไม่พอใจเธอต้องเปลี่ยนคำพูดว่าทำ แต่ทำนั้นเนี่ยมีข้อแม้ข้อที่หนึ่ง ก็คือ ต้องไปคุยกับคนที่ได้สัมปทานก่อนจำได้ไหมพี่พูดแล้วว่ามันมีสัญญาสัมปทาน
จำได้จำได้ ใช่
แล้วก็เสร็จแล้วถ้าไม่ได้ก็คงจะมาพูดนะ
อาจารย์แล้วทำไม รัฐบาลเศรษฐาหนึ่งเนี่ยถึงได้กล้าให้ของขวัญปีใหม่ ยี่สิบ บาทตลอดสายสีสีแดงกับสายสีม่วงล่ะ
อ่ะทีนี้พูดถึงตรงนี้ ถ้าคุยกับคนที่เขารับสัมปทานไม่ได้ ถ้าจะลด
อืม
อย่างนั้นตับรู้ไหมต้องทำยังไง
ยังไงฮะ
รัฐบาลต้องซับซิได
อ๋อเข้าไป
สมมติสัญญาไว้สี่สิบบาทคุณไปเก็บยี่สิบ ยี่สิบบาทที่หายไปคุณต้องหาเงินมาชดเชยให้คนได้สัมปทาน
ชดเชยให้เขาอ๋อ
งบประมาณไหม
งบประมาณ
แล้วต๊อบแหมไม่รู้ว่าถ้าเกิดมีพี่อยากให้ฉายให้ดูจริงๆเลย คุณสุริยะบอกว่า สายหนึ่งเนี่ย ราคาสิบสี่บาทถึงสี่สิบสองบาท
อืม
ผมจะทำให้เป็นยี่สิบบาทตลอดสายถ้าตอบเสียสิบสี่บาทอยู่ตอบได้ยินตรงนี้พูดว่าไง เอาตกลงนี่กูต้องเสียยี่สิบด้วยเหรอ
จะให้มันแพงขึ้น <chuckles> ใช่ ต้องมาเสีย ยี่สิบ อีก
ต้องพูดใหม่ว่าไงรู้ไหม
อ่า
สายเนี้ยมันสิบสี่บาทถึง
ยี่สิบ
สี่สิบสองบาท
สี่สิบสองบาท อ่า
ผมจะทำให้สูงสุดไม่เกินยี่สิบอ่าถ้าเป็นอย่างนี้แปลว่าสิบสี่อยู่เหมือนเดิม
ยี่สิบ ใช่ อ่า
แต่นี่บอกว่าผมจะทำยี่สิบบาทตลอดสายโอ้อีฉันเรียนการสื่อสารมานะคะเพราะฉะนั้นมันก็แปลว่าคนสิบสี่บาทต้องจ่ายยี่สิบ
อันเนี้ย อันนี้อันตรายก็แปลว่าไม่รู้ข้อมูลหรือไงถึงได้กล้าพูดแบบนี้ออกมา
ไม่ใช่ เขาพูดโดยไม่ระวัง
อืม
คือในเมื่อเขาหาเสียงว่ายี่สิบ
อืม
เขาไปโฟกัสที่คำว่ายี่สิบ
ยี่สิบ คือทุกอย่างมันจะต้อง ต้องให้ได้ยี่สิบอะ
อ่าเขาโฟกัสที่ยี่สิบ
อ่า
แต่ตอนที่เขาพูดสายหนึ่งเนี่ย ราคาเนี่ยสิบสี่บาทถึงสี่สิบสองบาทผมจะทำให้เป็นยี่สิบบาทตลอดสายอ้าวแล้วถ้ากูจ่ายสิบสี่บาทอยู่ทุกวันนี้กูทำยังไงเนี่ยต้องจ่ายยี่สิบกับเขาได้เหรอ
จ่ายจ่ายแพงกว่าเดิม ไม่ แล้วก็คงจ่าย สิบสี่ ต่อไป
แต่เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นนี่
แต่เขาไม่ได้พูดไง <chuckles> เขาไม่ได้พูด
พี่ถึงบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายในบ้านในเมืองเนี่ย ไม่คิดตังค์ด้วยอ่ะให้ไปสอนการให้สัมภาษณ์ได้ไหม น่าเบื่อมากเลยตรงนี้
ต้องเรียนการสื่อสาร โดยเฉพาะการสื่อสารกับสื่อมวลชนกับประชาชนนะ
เขามีหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง Media Management for Executive การจัดการกับสื่อสำหรับผู้บริหารมีตำราเลยครับเล่มนี้ในบ้านพี่มี
แล้วเนื้อหาเดียวกันแต่วิธีการสื่อสารไม่เหมือนกัน จะสื่อสารแบบนักกฎหมาย
ไม่เหมือน
นักวิชาการ นักเรียน
อ่าแต่ทีนี้ถ้าถามว่าเมื่อวานนี้
ใช่ไหม
มีอะไรบ้างที่พี่รู้สึกไม่สบายใจ
อ่ะเงินหมื่นผมเดา
ถูกต้อง เพราะว่าอะไร เขาดูเหมือนยืนยันที่จะแจกจนได้
ครับ
นะคะอ่ะจะไล่เรียงข้อท้วงติงนะตอบ
อ่า มาเลยครับ
ข้อที่หนึ่งคนเขาท้วงติงว่าจะแจกทั้งหมดทำไม
อืม
ซึ่งพี่ว่าคนส่วนใหญ่เห็นด้วยนะ จะแจกทั้งหมดทำไมทำไมไม่แจกเฉพาะคนที่จำเป็น นะ ข้อที่สอง ทำไมจะต้องเป็นบล็อกเชน
อืม
แอปที่มีอยู่เดิมทำไมไม่ใช้กลัวเสียฟอร์มเหรอ นะ ข้อที่สาม ทำไมจะต้องให้จ่ายในพื้นที่สี่กิโล นายกเขาพูดว่าไงอยากให้กลับไปช่วยเหลือบ้านเมืองโอ้โหต๊อบจ๋าแล้วคนอยู่ศรีสะเกษต้องเดินทางจากกรุงเทพไปไอ้เงินหมื่นที่ได้มันหายไปเท่าไหร่ในค่าเดินทาง
ครับ อืม
ก็ยังคงยืนยันนะคะ ต่อไป เงินจะเอามาจากไหน
อืม ยังไม่ชัดเจน
ต๊อบได้ยินเขาตอบไหม
ครับ
เขาตอบว่าไม่เอามาจากตรงนั้นก็แล้วกันไม่เอามาจากตรงนี้ก็แล้วกันไอ้คำว่าไม่เอามาจากตรงนั้นตรงนี้คืออะไรเขารู้ว่าสังคมท้วงติง คุณจะกู้ใช่ไหม คุณจะอย่างนี้ใช่ไหมคุณเขาพูดหมดเลยนะไอ้นี่ไม่เอาไอ้นี่ไม่เอาไอ้นี่ไม่เอาแต่ไม่ได้บอกเลยว่าเมื่อไม่เอาสิ่งเหล่านั้น จะเอามาจากไหน
อืม ก็ยังยืนกรานว่าจะทำให้ได้
จะทำแต่ไม่บอกเขาบอกว่าต้องไปศึกษาให้ชัดเจนเอานี่คุณหาเสียงไปแล้วเนี่ยก่อนจะมาหาเสียงคุณไม่ได้ศึกษาให้ชัดเจนเลยเหรอเพราะฉะนั้นยืนกรานจะทำ ยืนยันจะเป็นบล็อกเชน
ครับ
ยืนยันให้ไปใช้จ่ายในบ้านเกิดเมืองนอนนะคะยืนยันที่จะจ่ายหมด ทุกคน ซึ่งตรงนี้คำท้วงคำติงไม่ฟังเลย อาจารย์สมเกียรติประธาน ที ดี ไอ ก็ท้วง ผู้บริหารแบงก์ชาติก็ท้วง คนที่เขาเก่งทางด้านบล็อกเชนคนหนึ่งเนี่ยเมื่อวานเมื่อเช้านี่สันติสุขก็มาเล่นเนี่ยนะฮะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงเขาอธิบายว่าไม่ควรที่จะต้องเป็นบล็อกเชนใช้แอปที่มีอยู่ตอนนี้ก็ได้แต่ยังไงก็ตามทุกคนบอกช่วยแจกเฉพาะคนที่จำเป็นเถอะ
ครับ อา อา หรือกลุ่มเปราะบางได้ไหม อ่า มันจะอย่างน้อยถ้าแจกมันก็ยังถือว่าแจก
อ่า
คุณได้แจกแล้วแต่ให้ช่วยให้มันถูกกลุ่มหน่อย
อ่า มันจะได้ไม่เปลืองงบประมาณ
อา
อ่า เพราะว่าอะไรรู้ไหม ที่เขาเคยพูดเอาไว้ว่าจะไปเอาภาษี เขาก็บอกแล้ว ห้าแสนเจ็ดคุณไม่มีทางที่จะเก็บได้คุณจะเก็บได้เพิ่มก็อย่างมากที่สุดไม่เกินสองแสน แล้วที่เหลือทำไงอ่ะต่อไป จะให้ไปตัดลดงบประมาณนู่นนี่นั่นเอางี้ตอนที่เขาเสนอเนี่ย เขาก็ถูกตัดกันแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแล้วตอนที่มีเกิดโควิดเขาเคยขอให้ตัดกันไหม
อ๋อ
มันไม่มีที่ที่จะตัดแล้วขนาดเขาพูดกันว่ารู้สึกคุณคำนูนสิทธิสมานพูดบอกว่าถ้าขืนเอาไปใช้อย่างเงี้ยไม่ต้องลงทุนอะไรแล้วไม่มีอะไรที่จะลงทุนพัฒนาประเทศแล้ว
ใช่ครับ ไม่ต้องลง อา